ชมกันต่อครับเกมที่10แล้วนะครับนี่เผลอแป๊บเดียว ไฟมีสิทธิ์ได้เล่นแมตช์พิเศษนะ ก็นั่นน่ะสิครับ สิทธิ์มีแต่ใครจะเล่นกับไฟครับปัญหามันอยู่ตรงนี้ ใครนำดูไม่เป็นดูคะแนนสีเขียวครับ ยังมีสิทธิ์ข้ามได้ข้ามได้ครับ 4,000 กด6แดง2แผ่นก็ไล่ทันแล้วนะทำเป็นเล่นไปนะ ลองเสนอชื่อมานะครับอยากให้ไฟเจอใครอยากให้ใครมาเล่นกับไฟ ให้เจอฮอน <laughs> สงสารฮอนเขาบ้างเลยครับโธ่ <laughs> ให้ไฟเจอฮอน ไม่สงสารพี่ฮอนเลย เจอเจ้าสินถงเนี่ย <laughs> ไปนั่งอยู่ไหนแล้วตอนนี้ ตัวก็เล็กอยู่แล้วไปนั่งอยู่หลบอยู่ไหน โอ้หลุดอีกนะโฟน เจอแมนไฟต้องมีน้ำหนักให้นิดนึงนะ <laughs> เจอบอสเก่งนะนัดกันแล้วนะ ห้องเดิมใช่ไหม บอสเก่ง เดี๋ยวแจ็คสลับบุรีอ่ะ ยังไม่เบื่อหน้ากันนะ ออกแรงนิดนะ ไฟกับต้าโอ้โหต้องต่อครับต้องมีน้ำหนักให้ต้าครับ ไฟกับแบงค์ในบ้านแบงค์เป็นไปได้ที่สุดนะผมว่า ชมพู่หลุมกลางครับไม่ได้กาแต่ได้อนาคตนะ ไฟอองลีอองลีไม่สู้นะอองลีสู้กิ๊กไม่สู้ไฟนะ ขี่หรือเปล่าสีนิน ไฟกระซัวแล้วจอนนี่กลับจีนไม่มาเลยนะ แม่สุดท้ายนี่เล่นกับสีนินอีกใช่ไหมโดนสีนินนะจอนนี่ไชน่าหายไปเลยนะบอสเก่ง หลังจากนั้นไฟก็มาแทนที่ จอนนี่เลยนะ อย่าบอกนะหม่งมากินโอ้โหวาสนาตาสีนิน <laughs> ได้หลุมกลางไหม <laughs> เหลือเชื่อครับหม่งมาได้แดงลูกข้างชมพูนะ ไฟกับกิ๊กไม่ได้เล่นกันอยู่แล้วครับ ไม้นี้กาน้อยนะ แทงไม่รักษาลูกค้ากลับจีนไปเลยนะไม่มาเลยนะ โผล่ไหมหลุดชมพูมาอ่ะโอกาสเป็นของโฟนนะครับ โฟนเลือกงัดแดงออกมาด้วยแม่ โดนลึกไปนิดนึง บางกว่านะครับแทงขาววิ่งเข้าหาแดง นี่ถ้าเหลี่ยมลงนี่พอดีเลย ไฟกับกอบบางพากอบบางพาหาไม้คิวเจอยัง เดินแทงนะครับสีนวล ปล่อยคิวเสร็จเดินแทงเลยนะครับนี่ สองชิงหลุดไหมหลุดเหลืองไหม ไม่หลุดนะครับ ก็ยังได้ครับ นี่ขาววิ่งเข้ามาหาเขียวเลยนะ ครูนักกีฬาไม่ให้แจ้งนะครับ <laughs> ถอยหลังลูกนี้ เด้งมานิดนึงโอ้โหถอยเกินนะครับ ดีนะมีชิ่งนะไม่มีชิ่งนี่วิ่งออกบ้านบึงไปเลยนะจากพนัสนิคมนะ นี่ตั้งไว้งัดดำนะอีกนิดนึงโฟนโอ้สวยครับ หวานหวาน ลูกนี้ สุดยอดครับ เท่ากับโฟนมานะครับกาหมดพอดีใช่ไหม300นะครับสกอร์จะเหลือ 3,700 นะ กาหมดใช่ไหม 3,700 ป่ะ ถูกต้องนะครับไม้นี้ได้ไป5กานะ